โตยฮอยล้านนาเตื้อนี้เฮายังมีเรื่องราวของเจดีย์งามเมืองเจียงใหม่ โดยสองตอนที่ผ่านมาเฮาได้พาไปชมพระธาตุเจดีย์ของสองวัดที่สวยงามในเมืองเจียงใหม่ วันนี้ก็เป็นแหมเจดีย์ที่มีรูปทรงโดดเด่นรูปแบบหนึ่งในพัฒนาการของเจดีย์ของล้านนา ไปฟังเรื่องราวกับอาจารย์ภูเดชแสนสากันเลยเจ้า
ครับพระธาตุที่เราได้ชมกันนี้นะครับก็คือชื่อว่าพระเจดีย์เชียงโฉมนะครับแต่ว่าการเรียกแบบชาวบ้านก็จะเรียกว่าเจดีย์ปล่องเจดีย์เชียงโฉมที่นี้นะครับถือว่าเป็นพระเจดีย์พระธาตุที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่แห่งองค์หนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นลักษณะของเจดีย์ทรงกลม นะฮะแล้วก็ซ้อนชั้นกันขึ้นไปนะฮะบริเวณที่ตั้งของพระเจดีย์ตรงนี้นะครับอยู่บริเวณเวียงบัวอยู่ด้านทิศเหนือของเวียงเชียงใหม่นะครับแล้วการสร้างนะครับเราพิจารณาจากลักษณะสถาปัตยกรรมสันนิษฐานว่าสร้างอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดนะครับก็คือ อยู่ในยุคประมาณพระเจ้าติโลกจนถึงพระเมืองแก้วนะครับอายุโดยประมาณก็ห้าร้อยกว่าปีนะครับ ความพิเศษก็คือว่าจะหันว่าตั้งหลังเนี้ยสร้างอยู่บนฐานเขียงสี่เหลี่ยมเนี่ยสองชั้นแล้วก็จะยกฐานทรงกลมเนี่ยขึ้นไปแห่งห้าชั้นและทีนี้องค์พระธาตุเนี่ยนะครับตั้งบนเนี่ยจะทำเป็นรูปทรงกลมซ้อนชั้นขึ้นแห่งเจ็ดชั้นแต่ว่าตั้งปลายตั้งยอดเนี่ยได้พังนะครับชำรุดทรุดโทรมเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งบนก็เลยบ่หันสภาพของยอดขององค์พระธาตุนะครับในส่วนขององค์พระธาตุที่เป็น เจ็ดชั้นเนี่ย แต่ละชั้นก็จะมีจรนำนะครับหรือว่าสลาบพื้นเมืองพื้นบ้านเนี่ยก็จะฮ้องว่าซุ้มปล่องเป๋วนะครับชาวบ้านที่ได้หันก็เลยฮ้องว่าเจดีย์ปล่องเพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นซุ้มเป็นปล่องที่ประดิษฐานพระพุทธรูปเนี่ยรายรอบทั้งเจ็ดชั้นนะครับพระธาตุองค์นี้เดิมเนี่ยนะครับมีการรกร้างไปนะครับบริเวณวัดก็รกร้างเลยทำให้ทรุดโทรมนะครับกำลังมีการบูรณะนะครับในช่วง ประมาณสาวกว่าปีที่ผ่านมานะครับส่วนรูปทรงของพระธาตุในลักษณะทรงกลม อย่างอี้นะครับยังปะในเขตของเชียงใหม่เนี่ย ที่คล้ายกันอยู่สองวัดก็คือที่วัด ล่ำเปิงหรือวัดตะโปธารามนะครับแล้วแห่งวัดหนึ่งก็คือวัดพวกหงในบริเวณประตูเชียงใหม่นะครับ สององค์นี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกันแต่ที่ยังมีความคล้ายแต่ว่าอาจจะบ่มีลักษณะการยกซ้อนชั้นแล้วก็เรียบนะครับแต่ว่ามีการป่องออกมาก็คือวัดกูเต้านะครับอันนั้นก็จะเป็นแห่งแบบหนึ่งแต่ก็ ถือว่าจัดอยู่ในเจดีย์ที่เป็นทรงกลมซ้อนชั้นนะครับส่วนที่นอกเขตพื้นที่ที่ไกลออกไปก็คือวัดกูเต้าในเขตอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายก็คล้ายกันนะครับ ทรงนี้ก็ถือว่าเป็นทรงหนึ่งในการพัฒนาการของเจดีย์ของล้านนานะครับก็จะปรากฏนิยมสร้างอยู่ในเวลาหนึ่งก็คือในช่วงพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดก็เป็นการปรับรูปทรงนะครับจากที่เราเคยหันหลักฐานเป็นเจดีย์เหลี่ยมซ้อนชั้นก็มีการปรับให้เป็นทรงกลมซ้อนชั้นนะครับอย่างที่หันในวัดเจดีย์ปล่องหรือเชียงโฉมที่นี่นะครับ
เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายประจนปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีปิดงานมนต์เสน่ห์สีสัน วัฒนธรรมชาติพันธุ์เชียงใหม่ โดยมีนางวิภาวรรณวรพุทธิพงศ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนการจัดงาน พร้อมทั้งมอบมงกุฎประจำตำแหน่ง พร้อมสายสะพาย โล่รางวัลและเงินรางวัล สามหมื่น บาทให้กับตำแหน่งธิดาดอยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ลานกิจกรรมหน้าสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ โดยตำแหน่งธิดาดอยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ นางสาววรังคณาระวังงา และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพระธาตุเจดีย์งามของเมืองเจียงใหม่ เป็นมนต์เสน่ห์ของเจียงใหม่ ที่เป็นหลักฐานทางโบราณคดี เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรล้านนาตอยหอยล้านนาเตื้อหน้ายังคงมีแหมนึ่งพระธาตุเจดีย์มานำเสนอแหม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีเจ้า